พูดถึงเกมในวันนี้หน่อยครับ
ก็ ก็ดีใจนะครับ ก็ดีใจ ก็ทุกผมว่าทุกคนทำงานหนักนะครับ ขอบคุณแฟนบอล นะครับที่เดินทางมาให้กำลังใจ ถึงขอบสนาม แล้วก็ให้กำลังใจที่บ้าน แล้วก็ ขอบคุณนักเตะทุกคนที่ที่ร่วมแรงร่วมใจ นะครับ วันนี้ถือว่าเป็นเป็นเกมที่ดี แล้วก็ทำให้สถานการณ์เรา เรามีรอยยิ้ม แล้วก็มีความมุ่งมั่นในเกมต่อไปที่เหลืออีกครับ
ครับ การชนะในนัดนี้ถือว่าเป็นการเปลี่ยนโมเมนตัมสำหรับสโมสรหรือเปล่า
ก็แน่นอนครับ ก็จะทำให้บรรยากาศแล้วก็ความมุ่งมั่น นะครับ แล้วก็สมาธิในการฝึกซ้อมค่อนข้างจะดีขึ้น
มีอะไรอยากจะฝากถึงแฟนบอลที่รับชมอยู่
ก็ขอบคุณแฟนบอลนะครับ จากใจจริงนะครับ ซึ่งซึ่งถือว่าการเดินทางมามามาที่เชียงรายค่อนข้างที่ถือว่าไกล แล้วก็ บางคนก็ได้สัมผัสอากาศหนาว ก็ก็ได้เที่ยวไปด้วยตัวด้วย ก็ขอบคุณจริงๆนะครับ ก็วันนี้สามแต้มก็จะสร้างสร้างความสุขให้กับแฟนบอล ทุกคนนะครับที่ที่ได้เดินทางมามาวันนี้ครับ แล้วก็เป็นเกมที่สนุกครับ
ครับ
เอาไหนมานอน